Yeah. เจอไปแล้วพับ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  yeah. เห็นใครๆเขาบอกว่าคุณน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังมาบ่อยเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาอวดหัว แต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยเรื่องคนมาพบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปไม่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจะเก่งก็ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่งเสียงมาหน่อยนะ ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าค คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโดมเดอะสตาร์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห คุณโดมคะเหงื่อแตกขนาดนี้ใครมีกระดาษทิชชู่บ้างคะ หรือว่ามีผ้าเช็ดหน้าไหมคะ
หมดไปแล้วครับ
โอ้โห มาทั้งปึกเลยค่ะคุณโดมค่ะ ถ้าจะถ้าจะให้เยอะขนาดนี้จะให้เป็นของขวัญวันปีใหม่แล้วคะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณโดมขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ
ครับผม
แฟนคลับมาเยอะขนาดนี้ขนาดปีใหม่นะคะ เมื่อคืนไป hang out มายังมาชมคุณโดมแบบนี้รู้สึกไงบ้างคะ
สปิริตแรงกล้ามากครับ
สปิริตแรงกล้าแถมยังพกทิชชู่มาให้ด้วย
สุดยอดมาก ใช่คือทุกคนมาแบบว่ามามามีความสุขด้วยกันวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ก็จริง ๆ แล้วถือเป็นวันหนึ่งที่แบบหลายๆคนอาจจะแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วในกรุงเทพก็ยังมีที่เที่ยวหลาย ๆ ที่ที่แบบน่าสนใจมากๆ ที่นี่ด้วย
นี่ถูกต้อง
น่าสนใจมาแล้วก็มาเดินกินข้าววันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งวันหยุดในวันปีใหม่ที่มีความสุขได้เหมือนกันครับ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้คุณโดมค่ะ ช่วยฝากผลงานสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับมีรายการนะครับสี่โพธิ์ดำครับผม
ค่ะ
มีใครดูไหมครับ มีใครดูไหมโอ้โห
เดี๋ยวโอ้โห เยอะเลย
มีคนดูเยอะแยะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ทุกวันพุธสี่ทุ่มยี่สิบนะครับทางช่องวันนะครับ ก็เป็นรายการสนุกตลกตลก คือได้ฟังเพลงเพราะๆด้วย
ค่ะ
แล้วก็มี ละครสนุกโปกฮาแล้วก็มีการแบบเอาแขกรับเชิญมาทำนู่นทำนี่ ก็ถือว่าเป็นรายการที่สนุกมากครับผม
ย้ำอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้คุณโดมมีผลงานชื่ออะไรนะคะ
สี่โพธิ์ดำ
กี่โมงกี่โมง สี่ทุ่มยี่สิบ โอ้โห นี่ไม่ได้บอกใบ้เลย <laughs> ช่องไหนคะ ช่องไหนคะ ช่องวัน ถูกต้องสุดท้ายแล้วมีอะไรอีกคะ
ช่องวันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมีละครนะครับ มีละครเรื่องเงาอโศกครับผม
ค่ะ โอ้ยเรื่องนี้ชอบนะ
คือเคยทำไปเมื่อไม่ประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว แล้วก็นี่กลับมารีเมคหนึ่งครั้ง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการรีเมคในสไตล์ใหม่ด้วย
บอกได้ไหมว่าคุณโดมเล่นอะไรในในนั้น
ผมเล่นเป็นคุณหมอครับ
โอ้โห มาได้ด้วยนะคะ
มาดได้เชียว คุณหมอชื่อหมอเกื้อครับ ก็ในเรื่องก็จะแบบสนุกสนานมาก ก็เป็นการรีเมคที่มันก็จะแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนๆ แต่รับรองว่าสนุกแน่นอน
ค่ะ
ติดตามชมได้ปีนี้แหละ
อย่าลืมดูหมอเกื้อด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะ
ครับผม
วันที่ หนึ่ง มกราคมปีใหม่แล้ว
ครับ
อยากจะให้คุณโดมนะคะ ช่วยอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องที่อยู่ The Nine ในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมก็ถือเป็น น่าจะเป็นปีหนึ่งที่ทุกคนจะได้มีความสุขแน่นอนนะครับ ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรที่มันแบบกวนใจเราทุกข์ใจเราก็ทิ้งไปให้หมดนะครับ
ค่ะ
ก็หอบหิ้วกอบโกยสิ่งดีๆจากปีที่แล้วมา แล้วก็มาสานต่อในปีต่อไปในปีนี้นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยทั้งเงินทอง ร่ำรวยทั้งความสุขใจด้วยนะครับ
โอ้โห สุดยอดขอบคุณค่ะ
Happy New Year ครับผม ขอบคุณครับ
คุณโดมขอบคุณคุณโดมมากเลยนะคะ ให้แต่ยังไงอย่าลืมนะคะผลงานของคุณโดมค่ะรวมไปถึงละครด้วยรีเมคนะคะแล้วก็อวยพรปีใหม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณโดมไปพักผ่อนก่อนนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณโดมด้วยค่ะ
ครับผม สวัสดีปีใหม่คร
ขอบัคุณค่ะ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฟังเพลงเพราะ